นายท่าน ข้า ข้า ข้ายังสู้ไหว เบียรุทำไมนายถึงปรารถนาในตำแหน่งจอมพลสูงสุดขนาดนี้ล่ะ ข้า ข้าจะกลายเป็นจอมพลสูงสุดและอยู่เคียงข้างท่านไปตลอดนายท่าน งั้นฉันจะให้เปียวเลี่ยนอยู่ข้างขวาและนายอยู่ข้างซ้าย งาน้ำใจของราชาทำให้ข้า พอเถอะ นายท่านโปรดมอบโอกาสให้ข้าท้าประลองกับ นายอยู่ข้างหลังฉัน ฮะ พวกนั้นทำอะไรกันนะ ใช้ลูกแก้วแห่งความละโมบนั่นไม่เรียกว่าโกงหรอกเหรอ พวกเขาทำอะไรเหรอ พวกเขาจะสร้างที่พักเล็กๆไว้อาศัย ท่านจะได้พักผ่อนอย่างสบายเวลาที่อยู่ที่นี่นายท่าน เบียรุสั่งไว้อย่างนั้นเหรอ นายท่านทำไมไม่เรียกนักรบเงากับสู่เงาของท่านล่ะขอรับ ฉันอยากจะให้พวกเขาสูดอากาศบ้าง พวกเขาติดอยู่ในมิติเวลาตลอดจนกระทั่งมาถึงที่นี่ เบียวเลียน นายเศร้าหรือเปล่าที่จะไม่ได้พบกับ แอสบรอนจักรพรรดิเงาคนก่อนอีกต่อไปแล้ว ข้าเลือกข้างเขาเมื่อครั้งเผชิญหน้ากับเจ้าผู้ปกครองที่ต่อต้านตัวตนที่สมบูรณ์แบบและข้าเสนอตัวเองเพื่อที่จะเป็นนักรบเงาคนแรกหลังจากเขาได้รับพลังแห่งความตายข้าอยู่เคียงข้างเขาเกือบตลอดชั่วนิรันดร์และข้าไม่เคยสงสัยสิ่งที่เขาตัดสินใจ ฉันอยากจะฟังเรื่องราวของนายกับอัสบอนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม มันอาจจะเป็นเรื่องที่ยาวสักหน่อยนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่ข้ายังเป็นผลไม้ของต้นไม้โลกนักรบแห่งสวรรค์ถือกำเนิดขึ้นจากกิ่งไม้ของต้นไม้โลกในรูปร่างของผลไม้ ผลไม้เหรอ นายเคยเป็นผลไม้อย่างนั้นเหรอ มันคือต้นไม้ที่ใหญ่โตพอที่จะปกคลุมท้องฟ้าทั้งหมดด้วยกิ่งก้านของมัน โห ผมจะต้องบอกทุกคนถึงตัวตนของแปดกองทัพที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้าผมจะต้องบอกพวกเขาว่าสงครามกำลังใกล้เข้ามา ผมไม่สามารถสัญญาได้ว่าทุกคนจะปลอดภัย
ทาดา
เช่นเดียวกับที่ผมไม่สามารถสัญญาได้ว่าโลกจะเป็นเหมือนอย่างที่เคยเป็น เพราะผมได้รู้ซึ้งถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของราชันมังกรกับตาของตัวเองมาแล้วผ่านความทรงจำของจักรพรรดิเงานั่นเอง แม่เป็นไงบ้างคะ ไม่อร่อยเหรอ หนูไม่เคยรู้เหมือนกันว่าพี่จะทำอาหารเป็นด้วยนะ ราชันมังกรและกองทัพทำลายล้างของเขาจะเผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางหน้าให้สลายกลายเป็นเถ้าถ่าน
แม่ลองนี่สิคะพี่เขาทำเครื่องเคียงอร่อยด้วยล่ะ
และเมื่อเหล่าศัตรูต่างมีเป้าหมายอยู่ที่โลก นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกคนต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น จินโอ มีอะไรหรือเปล่า แม่พูดเรื่องอะไรครับ ตอนพ่อของลูกจะไปทำอะไรที่เสี่ยงอันตราย เขาจะทำอาหารให้แม่ทานแบบนี้แหละ ลูกนี่ถอดแบบมาจากพ่อจริงๆ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับแม่ ดูเหมือนจะมีแขกผมไปเปิดประตูให้นะครับ เอ๊ะ ไม่มีเสียงกลิ่งเลยนี่ มีอะไรหรอครับ ฮันเตอร์ทรงขออภัยที่มาโดยไม่ได้บอกกล่าว แต่ขอเวลาให้ผมสักครู่ได้ไหมครับ ทีแรกผมคิดว่าตื่นขึ้นมาจากการหลับนิรันดร์เพราะตนเองพิเศษ แต่หลังจากนั้นก็ตระหนักได้ว่าปาฏิหาริย์แบบนั้นมันไม่เกิดขึ้นง่ายๆ และคนที่ตื่นจากโลกนี้มีเพียงแค่ผมกับแม่ของคุณ ผมจึงอดสงสัยไม่ได้ว่านี่เป็นฝีมือคุณ ทำไมคุณถึงได้ช่วยผมล่ะ ผมตัดสินใจว่าคุณคือคนที่เชื่อใจได้ ถ้าคุณคือคนที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อสิ่งที่ต้องการ ผมจะไม่เสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยคุณแน่นอน นั่นหมายถึงที่ผมไม่ได้พยายามจะใช้จินโฮน่ะเหรอ ใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าจะแสดงความขอบคุณอย่างไรดี ได้โปรดให้ผมตอบแทนน้ำใจครั้งนี้ด้วยเถอะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งก็ยังดีผมขอร้องละ มีอะไรที่คุณอยากจะได้หรือเปล่า ผมไม่มีสิ่งที่อยากจะได้หรอกครับแต่ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับผมคุณช่วยดูแลแม่กับน้องสาวผมได้ไหมครับ แค่นั้นเพียงพอแล้วเหรอ
ไม่เกินไปเหรอคะ
ครับมันมากมายเกินพอแล้ว ผมทราบแล้วครับโปรดวางใจได้เลยผมสัญญา นี่คือเกตมหึมาที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนและไม่ใช่แค่ที่จีนตอนนี้มีเป็ดเกตมหึมาเกิดขึ้นทั่วโลกเลยพร้อมกันอีกต่างหากฮันเตอร์ซงจินอูคุณคิดว่า ไม่ไม่ใช่แน่ ไม่ใช่กองทัพของคุณเหรอ ครับศัตรูแน่นอน ท่านประธานคุณไว้ใจผมไหม เออแน่นอนครับ งั้นโปรดไว้ใจในสิ่งที่ผมจะแสดงให้ดู อะไรเหรอ เออ เป็นไปไม่ได้ เรื่องแบบนี้ ผมคิดมาตลอดว่าพระเจ้าประทานพลังวิเศษให้มนุษยชาติที่น้อยนิด นั่นคือเหตุผลที่เรา สู้เพื่อปกป้องมนุษย์จากมอนสเตอร์แต่ถ้าสิ่งที่คุณให้ผมดูมันเป็นความจริงแล้วก็งั้นความคิดของผมก็ไม่ต่างอะไรกับความโอหังหยิ่งยโส ผมเข้าใจผิดในทุกสิ่ง เมื่อคิดว่าฮันเตอร์ไม่สิผู้ที่เอาไว้ทุกคนเท่านั้นที่จะอยู่รอดจากสงครามที่แท้จริงได้ราวกับว่าพวกเขาถูกคัดกรองออกไปเพื่อให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ยังคงอยู่ นี่ไม่ใช่สงครามระหว่างมนุษย์กับจักรพรรดิแต่เป็นสงครามระหว่างจักรพรรดิกับเจ้าผู้ปกครอง ซึ่งทั้งสองฝ่ายครอบครองพลังที่มหาศาล จะทำยังไงฮันเตอร์ซงคุณตั้งใจจะสู้กับศัตรูทั้งหมดด้วยตัวเองเหรอ ใช่ แล้วพวกเราพอจะช่วยอะไรคุณได้บ้างไหม ไม่ใช่ทุกคนที่บอกว่าจะมาเหรอ ไม่ครับแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองประเทศตามที่ผมรายงานท่านไปเมื่อเช้านี้ ท่านครับเมื่อวานฮันเตอร์ทรงบอกอะไรท่านเหรอครับผมไม่เคยเห็นสีหน้าของท่านเป็นแบบนี้มาก่อน อะขอโทษนะครับผมไม่ควรที่จะถามท่าน ไม่เป็นไร กองทัพมังกรปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางความมืดโดยมีมังกรตัวมหึมาบินอยู่เบื้องหลังของกองทัพมังกรทั้งหมด พลังอำนาจของมันอยู่ในระดับที่ว่าหากรวบรวมฮันเตอร์ทุกคนบนโลกมาสู้กับมันก็คงทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่รอยขีดข่วน และด้วยพลังอำนาจที่ว่าก็เพียงพอที่จะเผาผลาญทุกพื้นที่บนโลกด้วยลมหายใจเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ฉันสัมผัสถึงมันได้ ฮันเตอร์ซงจินอูวางแผนจะสู้กับสิ่งนั้นยังไง ผมอูจินชอนนะครับผมรวบรวมตัวแทนจากทุกประเทศมาให้อย่างที่คุณขอแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนครับ ครับผมมาถึงแล้ว ดูเหมือนการถามว่าคุณอยู่ที่ไหนจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ถ้าผู้คนรู้เรื่องเข้าคงจะเกิดความโกลาหลเป็นแน่และบางประเทศก็คงจะรับมือกับความโกลาหลนี้ไม่ได้ ผมทราบดีวันนี้ ถ้าเป็นอย่างที่คุณคิดจริง ความจริงจะถูกเปิดเผยสู่โลก